ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิป สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า แปดนาฬิกา ช่วงเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลงสองช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า แปดนาฬิกา ตอนเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีเรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ ขณะนี้มีเสียงดังขึ้นจากท้องฟ้า และพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็ถูกระงับทันที เสี่ยวโจเงยหน้ามองท้องฟ้า เขารู้ว่าภัยพิบัติในวันนี้ เกิดจากฝีมือเทพเจ้าแน่นอน ท่ามกลางความตกตะลึง โลกแตกสลายร่างที่มองเห็นก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เสี่ยวโจตบมันออกไปและสายฟ้าที่โกรธจัดก็มีเสียงดัง ระฆังดังขึ้นดังกึกก้องไปทั่วท้องฟ้าและพื้นดิน ภูเขาที่แห้งแล้งขนาดใหญ่พังทลายลงเสี่ยวโจเดินออกมาอีกครั้งและระฆังศักดิ์สิทธิ์แห่งสายฟ้าร้องและภัยพิบัติก็แตกสลายด้วยมือเปล่าของเขาในขณะนี้โลกกำลังเกิดความรุนแรงภัยพิบัติสายฟ้าเก้าสายภัยพิบัติห้าธาตุภัยพิบัติที่แท้จริงภัยพิบัติน้ำภัยพิบัติไฟครั้งใหญ่การลงโทษทุกประเภทถูกครอบงำและพวกมันก็พังทลายทั้งหมด บริเวณโดยรอบหลายสิบลี้จมอยู่ใต้น้ำมองไม่เห็นอะไรเลยร่างนั้นเลือนลางและเลือนลางมากทุกคนกำลังต่อสู้กับหายนะท่ามกลางแสงสายฟ้าท้องฟ้าและพื้นดินกว้างใหญ่เป็นสีขาวเสียงดังสนั่นสายฟ้าสีเงินไล่รำอย่างดุเดือดและสายฟ้ามีอยู่ทุกหนทุกแห่งเหมือนกับมหาสมุทรนั้นกว้างใหญ่ และไม่รู้ว่าพลังอันยิ่งใหญ่นี้มากกว่าเดิมกี่เท่ามีเสียงสายฟ้าดังสนั่นไปทั่วท้องฟ้าไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแต่มีหลายพันครั้งและสายฟ้าแต่ละสายก็หนาเท่ากับภูเขาไร่รำอยู่ในอวกาศไม่ต่างจากเสียงฟ้าร้องดังสนั่นในขณะนี้เสี่ยวโจ ก็นั่งอยู่ในอวกาศและจมลงสู่ห้วงมหาสมุทรไฟฟ้าขณะต่อสู้กับหายนะภัยพิบัติสายฟ้าที่เก็บบาดแผลในทะเลสายฟ้าเขากำลังส่องสว่างเสี่ยวโจลืมตาขึ้นชี้ด้วยนิ้วและยิงรัศมีศักดิ์สิทธิ์จากกลางคิ้วของเขาเข้าสู่ทะเลสายฟ้าผู้ยิ่งใหญ่ในอวกาศสายฟ้าสีทองพุ่งออกมามาถูกควบแน่นด้วยสายฟ้าสีทองแน่นอนว่ามีลวดลายมากมายบนนั้นนี่คือกฎแห่งสวรรค์และโลก มีร่องรอยที่ไม่มีที่สิ้นสุดในภัยพิบัติสายฟ้าประทับลงบนนั้นเป็นครั้งแรกและสายฟ้าก็ส่องสว่างมากขึ้นเรื่อยๆสูงเท่ากับเนินเขาสร้างความตกตะลึงอย่างมากเสียงนั้นแผ่ขยายไปหลายร้อยลี้และในความโกลาหลของหยินหยางมันก็ถูกระงับทันที เสียงสายฟ้ายังคงดังก้องกังวานมั่นคงไพเราะและลึกลับน่าหลงไหลเช่นเสียงของกฎแห่งสวรรค์และโลกยังคงกลมกลืนกันแต่แสงสายฟ้ากลับรุ่งเรืองกว่าเสี่ยวโจนั่งอยู่ในทะเลสายฟ้าหลังของเขาราวกับสายฟ้าที่พุ่งออกมาจากแขนแท้ของเขาอย่างต่อเนื่อง กระดูกสันหลังอันใหญ่โตของเขากระเด็นออกมานี่คือสัญญาณของสายฟ้า ดินแดนลับนี้สมชื่อของมันอย่างยิ่งมันหล่อเลี้ยงสายฟ้าขนาดใหญ่ในร่างกายได้ปรากฏตัวออกมาในร่าง สายฟ้าขนาดใหญ่ในร่างกายมนุษย์คือกระดูกสันหลังและความแข็งแกร่งทั้งหมดนั้นขึ้นอยู่กับมันร่างกายของเสี่ยวจูก็เริ่มสั่นไหวกระดูกสันหลังของเขาทั้งร่างสว่างไสวราวกับทองคำและกระดูกสันหลังทุกอันก็เคลื่อนไหวฟื้นคืนชีพขึ้นมาเหมือนสายฟ้า ในที่สุดภัยพิบัติสายฟ้าอันน่าสะพรึงกลัวก็มาถึง มันไม่ได้ใหญ่โตอย่างที่คิดไว้แต่ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากนักแต่เสี่ยวจูกลับรู้สึกหวาดผวาขึ้นมา เสียงฟ้าร้องดังกึกก้องไปทั่วท้องฟ้านี่ไม่ใช่แบบนั้นแต่มันเหมือนกันทุกประการภายในนั้นงดงามราวกับสายฟ้าที่เหมือนฟ้าร้องราวกับว่ามีชีวิตสายฟ้าที่ดังกึกก้องพุ่งทะยานเข้ามา มีเสียงดังอย่างต่อเนื่องเสี่ยวจูลืมตาขึ้นนั่งขัดสมาธิกลางอากาศต่อสู้กับสายฟ้าฟาดทันใดนั้นร่างกายของเสี่ยวโจที่ถูกปกคลุมด้วยเนื้อหนังก็ต่อต้านถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ทะเลสายฟ้าอันกว้างใหญ่แต่มันก็น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่า ภัยพิบัติสายฟ้าครั้งใหญ่สายฟ้าจำนวนแปดสิบเอ็ดลูกบนท้องฟ้านั้นดูสมจริงขดตัวอยู่ในความว่างเปล่า และเมืองหลวงแห่งสายฟ้ากำลังเผชิญหน้ากับเขาราวกับว่ามันคงอยู่ชั่วนิรันดร์เผยเห็นรัศมีความลึกลับและน่าพิศวง ภัยพิบัติเช่นนี้ไม่รู้ว่ากี่ปีแล้วที่มันไม่ได้เกิดขึ้นผู้คนมักคิดว่ามันเป็นแค่ตำนานแต่วันนี้เสี่ยวโจได้พบเจอมันด้วยตัวเองในระยะไกล ทะเลแห่งสายฟ้านั้นปั่นป่วนไร้ขอบเขต แต่เขาไม่กล้าเข้าใกล้สถานที่แห่งนี้เลย แม้แต่น้อย แสงสายฟ้าทั้งหมดราวกับวิญญาณ พวกมันหวาดกลัวสายฟ้าฟาด แปดสิบเอ็ด ลูกนี้เป็นอย่างยิ่ง มีบันทึกในหนังสือโบราณว่า มหาภัยพิบัติสายฟ้านั้นลึกลับและน่าพิศวง มันคือแก่นแท้และโลหิตของสายฟ้าฟาดโบราณ ที่ถูกประทับลงในทะเลสายฟ้า เราเลี้ยงมันจนกลายเป็นหายนะครั้งใหญ่ เสี่ยวจูคาดการไว้แล้วว่า การลงโทษจากสวรรค์จะต้องผิดปกติ เมื่อเขาไปถึงระดับเทพเจ้า แต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าจะสามารถนำภัยพิบัติสายฟ้าอันยิ่งใหญ่ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณลงมาได้สายฟ้าฟาด แปดสิบเอ็ด ลูกกดตัวอยู่โดยรอบเหมือนลูกข่างบังคับให้ทะเลสายฟ้าล่าถอย ทิ้งเขตสุญญากาศไว้เบื้องหลังและกักขังมันไว้ มีเสียงคำรามดังก้อง เสียงคำรามของสายฟ้าร้องครวญคราง เคลื่อนตัวขึ้นไปเก้ารอบโอนเอ็นลงมา สู่ระดับสงบเก้าระดับ แพร่กระจายไปทั่วโลก สายฟ้าโบราณครั้งแรกพุ่งเข้ามาไม่โจมตีอย่างลังเล เหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป เสี่ยวจูไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ นี่มันหายนะชัดๆ เขาจะต้องเผชิญหน้ากับมันให้ได้ ไม่ว่าเขาจะหนีไปไหน เขาจะต้องต่อสู้ให้ได้ กำปั้นของเขามีเลือดหยดลงมาและแสงไฟฟ้ายังคงส่องสว่างอยู่สั่นไหวอย่างหนัก พร้อมกับเสียงฟ้าร้องใหญ่ ท้องฟ้าสั่นสะเทือนอยู่ครู่หนึ่งไม่สามารถทนต่อแรงกดดันนั้นได้ เสี่ยวโจ ค่อยๆค้นพบหนทางและพบแสงแห่งพลังชีวิตในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง เขาได้โจมตีอาณาจักรสายฟ้าลึกลับอย่างสิ้นหวัง กระดูกสันหลังขนาดใหญ่กลายเป็นสายฟ้าสีทองที่กลืนกินวิญญาณแห่งสวรรค์ ท้องฟ้ายังคงส่งเสียงดังและสายฟ้า แปดสิบเอ็ด ลูกก็ขดตัวอยู่รอบๆกลืนกินแก่นสาร แต่ทั้งหมดนั้นก็รวมตัวกันที่กระดูกสันหลังขนาดใหญ่ของเขาทำให้กระดูกสีทองอ่อนลง และข้อต่อต่างๆก็ยังคงเคลื่อนไหว เขาค้นพบว่าไม่มีทางที่จะทำลายสายฟ้าทั้ง แปดสิบเอ็ด นี้ได้ แม้แต่ในสถานการณ์สิ้นหวังนี้ก็ยังมีแสงแห่งชีวิตอยู่บ้าง เพียงแต่ต้องใช้แก่นแท้ของมันให้หมดเพื่อเสริมพลังให้ตัวเอง ไม่สามารถที่จะลบล้างได้ แต่สามารถแก้ไขได้เท่านั้น กระดูกของเขาแทบหักและเมื่อสายฟ้า แปดสิบเอ็ด ลูกระเบิดขึ้น ข้อต่อต่างๆยังคงขยับต่อไป ในเวลานี้ร่างกายของเสี่ยวโจเปล่งแสงแห่งจิตวิญญาณพลังอันไม่มีที่สิ้นสุด ถูกปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่อง และกลุ่มเมฆน้ำก็พุ่งทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า เสียงดังและน้ำแข็งก็แตกทันที พลังอันไร้ขีดจำกัด เริ่มแผ่เข้าปกคลุมเสี่ยวโจ มันแย่มาก แคนเหมิงกล่าวด้วยความประหลาดใจ สัตว์วิญญาณข้ามภัยพิบัติสายฟ้า ความตายเก้าครั้งถ้าไม่ใช่เพราะเสี่ยวโจ ข้าคงไม่สามารถรอดชีวิตจากภัยพิบัติครั้งนี้ได้เลย จักรพรรดินีน้ำแข็งอุทานในเวลานี้สายตาของทุกคนก็จับจ้องไปที่เสี่ยวโจ ผมของเสี่ยวโจปลิวไสวและร่างกายของเขาก็เคลื่อนไหวอย่างพุ่งพล่าน เขากำลังต่อสู้กับสายฟ้าเสี่ยวโจเป็นเทพเจ้า แต่ในตอนนี้เป็นที่ชัดเจนว่าภัยพิบัติจากสวรรค์รู้ว่ามีคนกำลังต่อสู้แทนสัตว์วิญญาณดังนั้น มันจึงแข็งแกร่งกว่านั้นทันที เสี่ยวโจยืนอยู่ท่ามกลางภัยพิบัติสายฟ้าพยายามดิ้นรนเพื่อพยุงตัวเอง มีเสียงดังเกิดขึ้นลำแสงสายฟ้าฟาดลงมาที่เสี่ยวโจทันทีในขณะนี้เสี่ยวโจดูเหมือนจะแตกสลาย ร่างกายของเขาถูกทำลายซ้ำแล้วซ้ำเล่า และเขาก็เกิดใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่า ด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ของเขา วันสุดท้ายของภัยพิบัติสายฟ้าก็มาถึงแล้วและแม้แต่เสี่ยวโจก็ยังยากที่จะยึดมันไว้ ในขณะนี้เสี่ยวโจนั่งอยู่ในความว่างเปล่า การกำเนิดชีวิตใหม่กำลังดำเนินไป เขาฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว และได้รับการเลื่อนขั้นสู่จุดสูงสุดในชั่วพริบตา เขารู้สึกถึงพลังอันทรงพลังที่หาที่เปรียบไม่ได้ เขาแข็งแกร่งกว่าเดิมมากเรสายฟ้าสลายหายไปเสี่ยวโจ เปลี่ยนชุดแล้วลุกขึ้น ในเวลานี้เขาเปลี่ยนมาด้วยพลังดวงตาคมกริบ ผิวใสดุจคริสตัลเปล่งประกายเจิดจรัสไร้ที่ติ ในขณะนี้หน้าอกของเสี่ยวโจก็เปล่งแสงสีทองออกมา รอยผีเสื้อปรากฏบนหน้าอกของเขา เสี่ยวโจเฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงในอกของเขาด้วยความประหลาดใจ และเครื่องหมายผีเสื้อสีทองก็ปรากฏขึ้นตลอดเวลา ไม่ นี่มันไม่ใช่ผีเสื้อ แต่นี่มันคือนางฟ้า แสงสีทองยังคงฉายออกมาอย่างต่อเนื่อง และเสี่ยวโจก็รู้สึกปวดหัวขึ้นมาทันที ในขณะนี้ แสงสีทองมาบรรจบกันอย่างต่อเนื่องที่ใจกลางของเสี่ยวโจ ก่อให้เกิดรูปลักษณ์ราวกับทูตเทวดา เสี่ยวโจมองไปที่เธอ ดูเหมือนว่าเขาจะลืมอะไรบางอย่างไป เขาลืมอะไรบางอย่างที่สำคัญมาก มันคืออะไรกันแน่ มันคืออะไร ในขณะนี้เขาปวดหัว แม้ว่าภัยพิบัติสายฟ้าจะผ่านไปแล้ว แต่เขากลับนั่งลงโดยเอาหัวซุกไว้ในอ้อมแขน เมื่อเห็นเสี่ยวโจเป็นแบบนี้ทุกคนก็ประหลาดใจ เสี่ยวโจ อาจารย์ พวกเขาตะโกนดังๆในเวลานี้เสี่ยวโจดูเจ็บหัวมากและลุกขึ้นยืนทันที เมื่อมองดูทูตสวรรค์ตัวน้อยที่ประกอบด้วยแสงสีทองนับไม่ถ้วน น้ำตาก็คลอเบ้าของเขาในขณะนี้ เสี่ยวเฉียงั้นเหรอ ดินแดนเหนือสุดคือหนึ่งในสถานที่ที่สัตว์วิญญาณหลักทั้งสามมารวมตัวกันทั่วทั้งทวีป มีสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังอย่างยิ่งยวดสามตน ราชาสัตว์วิญญาณทางตอนเหนือทั้งสามนั้น ก็น่าเกรงขามอยู่แล้ว แต่ทว่ามีอีกตนหนึ่งยิ่งน่าเกรงขามกว่าพวกเขา ในบรรดาสัตว์วิญญาณหลักสิบตนบนผืนแผ่นดินใหญ่โต้หลัวทั้งหมดสามราชาทางตอนเหนือทั้งสามครอบครองอาณาจักรที่ทั้งสามตนอยู่อย่างเหนียวแน่น เมื่อรวมเข้ากับสัตว์วิญญาณที่สามารถเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายเช่นนี้ได้ ใครจะกล้าพูดว่าพวกมันอ่อนแอ เสี่ยวจูเหลือบมองป่าเบื้องหน้าแตกต่างจากป่าใหญ่ชิงโตโดยธรรมชาติป่าที่นี่ใสราวกับคริสตัลปกคลุมด้วยหิมะราวกับผลึกน้ำแข็งที่แขวนอยู่ราวกับประติมากรรมน้ำแข็ง นี่เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เหล่าสัตว์วิญญาณมารวมตัวกันทางตอนเหนือสุดนี่ก็คือป่าน้ำแข็งเสี่ยวจูเหลือบมองทูตสวรรค์ตัวน้อยที่พุ่งเข้าสู่หน้าอกของเขาจากนั้นเขาก็คิดถึงความทรงจำบางอย่างขึ้นมาได้ เธอคือเสี่ยวเฉียใช่หรือไม่ ว่าแต่ว่าเสี่ยวเฉียคือใครกันแน่เมื่อเขากำลังคิดถึงความทรงจำของเขาเสี่ยวจูก็รู้สึกเจ็บแปลบขึ้นมาที่หัวอีกครั้งจากนั้นเขาก็หยุดคิด มองไปรอบๆสถานที่ท่านอาจารย์ท่านเป็นยังไงบ้างเสี่ยวจูพูดขึ้นว่าข้าไม่เป็นอะไรพวกเราสบายดีไหมจักรพรรดินีน้ำแข็งข้ายินดีด้วยตอนนี้เจ้าผ่านคอขวดแล้วเอาละพวกเราเดินทางต่อเถอะ ข้าต้องการที่จะหาวงแหวนวิญญาณให้กับหัววีเฮาท่านอาจารย์เราสามารถที่จะขอให้ปีศาจหิมะไททันสังเวยวงแหวนให้กับเราได้หรือไม่ หัววีเฮาถามเสี่ยวจูขณะที่เขามองไปที่เสี่ยวจูเสี่ยวจูมองดูหัววีเฮาอย่างเลือนลางและพูดว่าเจ้าคิดว่าเขาจะสังเวยให้เรางั้นเหรอมีเพียงการต่อสู้แบบยอมจำนนเท่านั้นถึงจะได้วงแหวนวิญญาณนั้นมา ใช่แล้วตอนนี้เสี่ยวจูเป็นเทพเจ้าและเป็นเทพเจ้าน้ำแข็งเป็นเจ้าของป่าน้ำแข็งแห่งนี้ สัตว์วิญญาณอายุหนึ่งแสนปีไม่อาจต้านทานได้ไม่ต้องพูดถึงสัตว์วิญญาณที่อายุต่ำกว่าแสนปีพวกเขาไม่สามารถที่จะต้านทานได้อยู่แล้ว จากนั้นเสี่ยวจูก็ออกเดินทางเมื่อก้าวออกเดินไป เสี่ยวจูก็เดินไปช้าๆไปทางป่าน้ำแข็งต้นไม้โบราณที่มีผลึกน้ำแข็งตลอดทาง มีรสชาติพิเศษพลังวิญญาณที่ฝันฝนจางๆแผ่กระจายออกมาขับไล่สัตว์วิญญาณที่อ่อนแอเหล่านั้นออกไป สัตว์วิญญาณส่วนใหญ่ในป่าน้ำแข็งนั้นไม่แข็งแกร่งนัก และพื้นที่รอบนอกส่วนใหญ่อ่อนแอมากหลังจากรู้สึกถึงความผันผวนของพลังวิญญาณของเสี่ยวโจพวกมันทั้งหมดก็หลบหนีจากระยะไกล ระหว่างทางเสี่ยวโจและคนอื่นๆก็ได้พบเห็นสัตว์วิญญาณประหลาดประหลาดทุกชนิด มีร่างกายที่เต็มด้วยผลึกน้ำแข็งก็มีและดวงตาเหมือนอัญมณีก็มีสัตว์วิญญาณที่มีร่างกายเป็นสีขาวราวกับหิมะมีจุดเล็กๆของเกล็ดหิมะรูปร่างผอมบางเหมือนมนุษย์มันเหมือนกับเจ้าหญิงหิมะผู้เป็นสัตว์วิญญาณที่สวมเสื้อคลุมหิมะ ตัวอย่างอีกประการหนึ่งก็คือสัตว์วิญญาณที่มีลักษณะเหมือนลูกบอลหิมะมีแขนขาสั้นและเดินไปมา มันช่างน่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง ในขณะนี้ที่เสี่ยวจูกำลังชื่นชม ก็มีเสียงคำรามดังออกมาจากส่วนลึกของป่า เสียงคำรามนั้นมีพลังวิญญาณทำให้เสี่ยวจูขมวดคิ้ว และปรากฏว่าเขาได้แทรกซึมเข้าไปในวงในของป่าโดยไม่รู้ตัวแล้ว ต้นไม้ที่ตายแล้วสูงประมาณสามเมตร ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งค้างหลายชั้น และผลึกน้ำแข็งแวววาวห้อยอยู่บนกิ่งก้าน และมันมีกลิ่นที่พิเศษ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ